แต่งตัวหวานแหวว อืม มักสวยมักงาม ทาแก้มบ่พี่กบ
แต่งหน้าปัดแก้มพู้นล่ะ
ต
แต่งิหน้า
โอ้
แต่งหน้า
อืม แต่ว่านั่นอยู่ดอก แต่ว่าเป็นสาวอีหลี เราก็ซอมลูกอยู่เดะเนาะอืม
เออ
เราก็เบิ่งอยู่ว่าเขาเป็นไปจั่งใด ซอมลูก ความเป็นพ่อเป็นแม่ก็ซอม
ที่แรกอะ ที่แรกบอกมันบอกให้ซื้อเสื้อในเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนแบบใหม่เด้อแม่
อืม
เอาของแบบของแม่
อ๋อ เพิ่นว่า
เลยก็เลยบ่ถามมันดอกก็เลยเออเอาแบบ
แล้วไปเลย
เลยโทรไปถามเอื้อยมันว่าหมิวน้องได้คุยหยังกับหมิวบ่มันเปลี่ยนไปอยู่เดะมันบอกให้แม่ซื้อเสื้อในหมู่นี้จั่งซั้นซี้มันก็บอกกัน
อืม
แม่ท่าเบิ่งมันโลดมันก็ว่า
อืม
พี่กับน้องมันก็สิคุยกัน
เออ
แม่ท่าเบิ่งมันเอาเองโลดมันก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยเรื่อยล่ะเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม จ้ะ
บ่ถามตัวมันเองเดะย้านมันอยากอายตอบ
ย้านอยากอายเนาะ
ให้เอื้อยมันถาม
เขาก็สิ ความคิดก็สิเปลี่ยนไปเนาะ เป็นสาวผู้งาม เราก็มองลูกอยู่เดะ เราก็ซอมลูกเนาะ ซอมเขา
บ่ครบเด้อ
จ้า บ่ครบ นั่งล่ะ ย้านแต่เจอฝนล่ะพี่กบ ช่วงรับปริญญาเนาะ ย้านแต่ฝนตก
ฝนผู้รับก็บ่เป็นหยังดอกผู้เดินทางไปนำเนี่ย
ผู้เดินทางนี่แหล้ว <laughs> หาหม้องอยู่ยากเนาะ
สิหาหม้องอยู่ยาก
ช่วงใดน้อว่าเขาให้ใส่แมสเดะ รับจริงรึว่าซ้อมน้อ ให้ใส่แมสว่าจั่งซี้ หลายปีแล้วเนาะบ่ได้รับเนาะ
สามปีสี่ปีแล้ว
จ้ะมัน มันหลายหลายรุ่น หลายรุ่นใส่กัน บ่แม่นสิหลายพันอยู่ติ
ถ้าเบิ่งในตารางอีตะส่งมาให้เบิ่ง
จ้ะ
ละไอ้สถาบันละห้าพันกว่าพู้นเดะ
อืม นั่นแหล้ว
อืมมันสิน้อยติฮึ
อีตาสิรับบ่ล่ะบัดนี้ อีตา
อีตามันสิรับบ่บุแม่มันเว้าว่ามันบ่อยากไปรับ
อืม
มันเทิงสิลางานหลายมื้อเทิงสิอั่น
มันก็จำเป็นเนาะ
อืม
อือ
แต่ว่าเรื่องลาเพิ่นให้ลาอยู่ดอกแต่ว่า
แม่น งานเจ้าของนี่ล่ะติ
มันก็สิเกรงใจเพิ่นหรือจั่งใดดอกเทิงมันว่ามันบ่อยากรับมันว่า
อืม อืม แต่ว่าก็เป็นตารับอยู่เดะเนาะพี่กบจั่งตา
แม่นพ่อพ่อกับแม่ก็ว่าอยู่ว่าคือสิบ่รับล่ะลูกครั้งเดียวในชีวิตจั่งซี้นะ
อืม ห่าเพิ่นเปลี่ยนใจ
อา
ก็ ก็ทันได้ฮอดมื้อห่าเพิ่นเปลี่ยนใจเนาะ
อา แต่ว่าลูกพี่ พี่รับทั้งสองนั่นล่ะ
แม่น รับโลดพี่กบ
เนาะ
จบแล้วเนาะ ซากจบเนาะ
ปิดฝาบ้านไว้ก็แยง แยง
<laughs> พอได้แยงอยู่เดะเนาะ
ภูมิใจอยู่เดะ เออ
แม่น เทิงสองแล้วแหมเนาะ โชคดีจั่งจบแหมเนาะ
แม่น โชคดีมันจั่งเรียนให้ เว้าก็เว้าซะไป
แม่นเนาะ
เด็กรุ่นใหม่บางคนมันบ่ใฝ่เรียนก็มีเดะน้อย
เขาบ่เรียนเลยเดะ
หมู่เล่นยาเล่นหยังเนาะเนาะ
จ้าแม่น
เราก็วาสนาเป็นหยังบุญอยู่
จ้า
มันบ่ไปจั่งซั้นให้
อันนี้จบเทิงสองเนาะ
จั่ง อั่น จั่งเว้าก็เว้าเนาะ ลูกพี่สาวพ่อใหญ่ตีบ
จ้า
เป็น เป็นอันนั้นเนาะ เป็น อั่น วาสนาพ่อแม่เนาะ เว้าก็เว้าเนาะ
แม่นแม่น
เป็นหยังบุญเราอยู่
จ้า
ลูกเลาเล่นยาทั้งสองคนแหม เลาก็ได้รับภาระทั้งสองหั้นล่ะ
อืม จั่งว่ายากเนาะ
ลูก อั่น ป้าแขกนะ โตรู้จักเลาบ่
รู้จักรู้จัก
พี่สาวไอ้ตีบน่ะ
อ๋อ
ลูกเลา อั่น ลูกเลาบ่เป็นโอบ่
ผู้หญิงรึผู้ชาย
ผู้ชาย
อ๋อ
บักน้อยนี่ได้ ได้เมียแล้ว ได้เมียแล้ว มีลูกฮอดสองคนก็บ่มีสมอง ก็ ก็ยัง
อยู่บ้านคือกัน
เล่นยาเล่นหยังอยู่ โอ้
อืม อยู่บ้านเด็กน้อยก็ โอ้ย เฮ็ดจั่งใด ปรับสภาพ
แม่ก็ หา
ปรับสภาพได้จั่งใด
กรรมไผเวรมัน
แม่นอยู่ กรรมไผเวรมันคือว่าล่ะ